ครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบตกได้ปลาตะโกกและปลาตะกากพร้อมกันนะครับ ก็จะมาขอเปรียบเทียบรูปร่างหน้าตาของปลา2ชนิด นะครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ของน้ากบลกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้น้ากบมาตกปลาที่จุดเดิมอีกแล้วนะครับ เป็นบริเวณหัวบันไดข้างร้านส้มตำจ่าจ่อยนะครับ ก็ที่หมายหัวแหลมนะครับ ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่ 18 เข้าไปแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้า ครั้งที่ 18 นี้น้ากบ ไป ย้ายจุดนะครับ จากบันไดตรงบริเวณนี้นะครับ ไปอยู่ตรงโขดหินใกล้ๆฝั่งนู้นนะครับ ก็ได้ปลากายไซส์1กิโลกรัมไป1ตัวนะครับ สามารถย้อนดูในคลิปวิดีโอ ในอัลบั้มที่ 17 ได้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับเข้าหมายมา 7:30 นะครับ วันนี้เอาเบ็ดมา 5 คันด้วยกันนะครับ ก็ใช้เหยื่อลำขนมปัง3นะครับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์1นะครับ ก็มาตกบริเวณจุดเดิมนะครับ วันนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าในวันนี้นะครับ ก็โปรดติดตามรับชมนะครับ ว่าน้ากบจะได้ปลาในวันนี้หรือไม่นะครับ โอเคครับ ปลากิน ได้ตัวด้วยได้ตัวด้วยได้ตัวด้วย มาแล้วตัวแรก ตัวดีด้วยครับ ได้มาแล้ว โกกครับตกโกกตัวแรกนะครับ ครับปลาตัวแรกเช้านี้นะครับ นี่ครับปลาตะโกกกินเหยื่อขนมปัง ฟาร์มเฮาส์นะครับ นี่นะครับเบ็ดเดี่ยวนะครับ เบ็ดตัวใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าได้ตัวนะครับ โอเคสุดยอด ตัวใหญ่กินแล้วครับ สุดยอด ไซโลมาแล้วนะครับ ตะกากไซโลนะครับ มีปลาเข้าแล้วนะครับ นี่แหละครับ ตะกากไซโลวันนี้มาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ไซนี้เยอะนะครับที่นี่นะครับ สุดยอดไปเลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบตกได้ปลาตะโกกและปลาตะกากพร้อมกันนะครับก็จะมาขอเปรียบเทียบรูปร่างหน้าตาของปลา2ชนิด นะครับ จริงๆแล้วทั้งสองชนิดเนี่ยอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับก็เป็นวงปลาตะโกกนะครับ แต่ว่า มันมีความต่างนะครับเมื่อก่อนน้ากบก็จะเข้าใจว่าเป็นปลาตะโกกทั้งคู่นะครับ คิดว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมียด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วก็คือคนละชนิดกันนะครับ ก็อย่างเช่นปลาตะโกกนะครับรูปร่างนะครับอันนี้คือปลาตะโกกนะครับ รูปร่างนะครับดูหัวส่วนหัวนะครับจะแหลม ลำตัวจะยาวนะครับ ส่วนปลาตะกากนะครับ หัวจะทู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ลำตัวจะป้อมๆหน่อยนะครับ ส่วนบริเวณจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณ หนวดนะครับของปลาตะโกกนะครับ จะมีแค่2คู่นะครับ2คู่หน้าเท่านั้นนะครับ บังเอิญตัวนี้ตัวเล็กไปมองไม่ค่อยชัดนะครับ ส่วนปลาตะกากนะครับ นี่จะมี หนวดทั้งหมด4เส้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือหนวดมันนะครับ หนวดบนและหนวดล่างนะครับ ก็คือปลาตะกากสังเกตได้จากหนวดนะครับ ความต่างที่เห็นได้ชัด ส่วนบริเวณกระโดงนะครับ กระโดงของปลาตะกากจะมีความยาวค่อนข้างสูงเลยนะครับ ส่วนของปลาตะโกกก็ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ลำตัวก็จะป้อมกว่านะครับสำหรับปลาตะกาก นะครับ ส่วนปลาตะโกกก็จะเพียวๆนะครับ ส่วนบริเวณหางนะครับ หางกับกระโดงเนี่ยจะมีสีออกดำๆนะครับ บางตัวจะดำเหมือนปลาหางไหม้เลยนะครับ ส่วนปลาตะโกกก็จะออกสี จืดๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีสีสัน นะครับ อันนี้คือความต่างระหว่างปลาตะโกกและปลาตะกากนะครับ อย่าสับสนนะครับ เวลาได้ปลานะครับ ก็ให้แยก แยะได้เลยนะครับ ตามที่นักกบอธิบายนะครับ โอเคครับ ก็มารู้จักกันแล้วนะครับ ความต่างระหว่าง ปลาตะโกกและปลาตะกากนะครับ ปลากินอีกแล้วนะครับอันนี้ อุ้ยหลุด หลุดไปอีกหนึ่งตัว หลุดนะครับ ปลากินอีกแล้วครับ ติดต่อ เองเลยติดต่อ แล้วเดี๋ยวจะเป็นขยะ ได้ปลามาด้วยครับ แต่มีขยะเอามาด้วยนะครับ โอ้ยได้ปลากระมังไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ระหว่างปลด ผ้าที่ติดมาด้วยครับ หลุดไปแล้วนะครับ ปลากระมังตัวไซส์ประมาณนี้นะครับ หลุดไปแล้วนะครับ ครับสรุปผลการตกปลาในวันนี้นะครับ เข้าหมายมาตั้งแต่8 โมงตรงนะครับ ก็วันนี้เอาเบ็ดมา5คันนะครับ ก็ใช้เหยื่อขนมปังฟาร์มเฮาส์ไป2คันนะครับ ก็วันนี้ ปลากินขนมปังฟาร์มเฮาส์ด้วยนะครับ ก็ได้ตะโกกไซส์1ขีดมา1ตัวนะครับ ส่วนเหยื่อลำขนมปังนะครับ ใช้ไปทั้งหมด3คันนะครับ ก็มีปลาเข้ามากินประมาณ5ครั้งนะครับ ก็ได้มา1ตัวนะครับ นี่นะครับเป็นปลาตะกากนะครับไซส์ น่าจะเกือบ1กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือนะครับ หลุดบ้างได้บ้างนะครับ ก็มาหลุดริมตลิ่ง1ตัวเป็นปลากระมังไซส์4นิ้ว นะครับ ก็วันนี้ถือว่าปลาเข้าในเวลา2ชั่วโมงเนี่ยถือว่าปลาเข้าดีเหมือนกันนะครับ ก็กินไปค่อนข้างถี่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว ในครั้งหน้านะครับในครั้งที่19ที่จะมาตกปลาที่หมายนี้นะครับ ก็โปรดติดตามรับชมแล้วกันนะครับว่า ในครั้งที่19จะมีปลาเข้าดีหรือไม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย